สวัสดีค่ะหยานะคะอยู่เกษตรสำนักงานใหญ่เกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์นะคะ
อืม อืม
ค่ะตอนนี้ถามว่าก็จะเข้าหน้าการเตรียมไถแล้วเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ลูกค้าก็มีทั้งรถเก่าแล้วก็รถใหม่แต่ถ้าบางคนที่เขายังมียี่ห้ออื่นที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะมองหารถใหม่ใช้เพื่อที่จะเตรียมหน้าไถ
ครับ ครับ
เอามาแลกเปลี่ยนเป็นคูโบต้าได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เกษตรรุ่งเรืองเราก็โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่ฟรีดาวน์เลยนะคะ
ครับผม
ได้ทุกลูกค้าส่วนลูกค้าที่ใช้ มีบัตรชาวไร่อ้อยนะคะก็สามารถจ่ายงวดเนี่ยเริ่มตั้งแต่
ครับ
งวดแรกเราสามารถจ่ายอยู่ที่ เมษาปี 69 เลยค่ะพี่
อืม
ช่วงนี้โปรดีมากๆถ้าสนใจหรือยังไงแค่ทักหาหยา
ครับผม อืม
ตามเบอร์โทร 093 563 6942 เบอร์นี้ติดต่อหยาโดยตรงได้เลยนะคะไม่สะดวกเข้าบริษัทก็แค่โทรมาเดี๋ยวหยาเข้าไปถึงบ้านเลยค่ะ
อืม เบอร์โทร ครับผม
ค่ะ
ครับก็
หยายินดี
ตอนนี้ โปรโมชั่น
ค่ะ
หลายคันหลายรุ่นเนาะ รุ่นที่ขายดีตอนนี้รุ่นไหนครับพี่ยา
ส่วนใหญ่แล้วบ้านเราก็จะทำนากันเป็นสัดส่วนใหญ่
ครับ
เริ่มตั้งแต่รุ่น
L
L ก็มีตั้งแต่32 40 แล้วก็ 50
อืม
ใช่ค่ะฟรีดาวน์หมดเลย
อืมฟรีดาวน์หมดเลยพี่
จ้ะ ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ L4028
เพิ่งเปิดตัวไม่นานเอง
ใช่
โอ้โห
ถูกค่ะ
นี่ครับผม
ค่ะ
L4028 ครับ
ค่ะ
โอ้โหโฉมใหม่ และรูปลักษณ์ของเขานะ ไฟหน้า โอ้โห เปลี่ยนใหม่ด้วย
เปลี่ยนใหม่
LED ครับผม คมกริบครับผม
ค่ะ
รูปทรงก็จะเหมือนกระทิงนะ <laughs> ว่า
<laughs>
โอ้โห แล้วกระจังหน้าให้มาใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยขึ้นกว่าเดิมเนาะหน้าตัวเก่านี่ก็
ถูกค่ะแต่ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวตู้แอร์ก็จะเป็นตัวเก่าอยู่
ตัวเก่านะครับผมกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอ้า
ค่ะพี่
มาดูตั้งแต่ตัวเล็กเลยพี่หยา
ใช่
ตัวเล็กชาวไร่อ้อย
ตัวเล็กก็จะเป็นรุ่น B เนาะ B ก็จะเริ่มตั้งแต่ B21
ครับ
24 แล้วก็27ค่ะตัวนี้ก็เหมาะกับการเข้าร่องอ้อย
อ่าฮะ
ค่ะ
อื
ตัวนี้เราก็เริ่มตั้งแต่ฟรีดาวน์ได้หมดเลย
ม ครับ
ลูกค้าเกรดก็ฟรีดาวน์ลูกค้าธรรมดาก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ
คันเล็กนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อฟรีดาว
ใช่แล้วก็จ่ายงวดปี69เลย
69
ใช่ถ้ามีบัตรชาวไร่อ้อยนะคะตัวนี้
ครับผมตัวนี้เครื่องยนต์
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น B27 เครื่องยนต์27แรงม้า
27แรงม้าเนาะ
ค่ะ
ก็โดยมากก็ใช้ในไร่อ้อยเนาะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
แหวกร่องอ้อยพวก ใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยไถก็ได้เนาะ
ค่ะ ได้หมดค่ะตัวนี้
ราคาตัวนี้อยู่
จ้ะตัวนี้ราคาเริ่มต้นของ B27 ก็อยู่ที่ 63,000 บาทนะคะ
อืม
ใช่ตัวนี้
ได้อะไรบ้างพี่
ในตัวนี้พร้อมโครงกันอ้อยฟรีให้เลย
อืม
ค่ะ
แล้วรวมผ่านหน้าผ่านหลังไหมราคานี้
ผ่านหน้าใบหน้าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นใบดินที่เป็น
อ๋อ
ต้องแยกต่างหากสั่งต่างหากถ้าเป็นรุ่นเล็กนะคะ
ครับผม อืม
ไม่เหมือนพวกรุ่น L
ครับ
ค่ะตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าจะรับพวกโรตารี่หรือตัวผานไถต่างหากก็พิเศษได้ค่ะตัวนี้
อืม อืมฟรีดาว
ฟรีดาวค่ะ
จัดไป
จ้ะ
อ่ะ
ค่ะ
L4028 ก็ฟรีดาว
ถูกค่ะ
โอ้โห ต้องมีคนค้ำไหมพี่จ๋า
ตัวนี้ ถ้าฟรีดาวขออนุญาตมีคนค้ำหนึ่งท่านใครก็ได้นะคะที่อยู่ต่างทะเบียนบ้านกับคุณลูกค้า
หนึ่งท่าน อ๋อ
จ้ะก็ไม่ยุ่งยาก
อืม
แค่อยู่ต่างทะเบียนบ้านอายุไม่เกิน60ปี
ครับ ครับ
ใช้แค่สำหรับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแค่เบอร์โทรคนค้ำไม่ยุ่งยากค่ะ
อืม ครับ อืม อ่ะโอเคครับผมสำหรับรุ่น
ค่ะ
L
40
4028
ค่ะ
คันนี้ครับผมนะใหม่เอี่ยมแกะกล่องล่าสุดเลยครับผมนี่
ค่ะ
โอ้ระบบรุ่นใหม่นี่
ระบบใหม่ล่าสุด
สุดยอดสุดยอดเอามาดู
ค่ะ
ตู้แอร์กันหน่อยก็ตู้แอร์กันหน่อยฮะ
ใช่ตัวนี้ตู้แอร์ตัว L5018SP
อืม
ค่ะก็จะมีลำโพงเครื่องเสียงนะคะพร้อมในตัวนี้
มีโหลำโพงด้วยเครื่องเสียง
ใช่
แอร์ปรับอากาศครับผม ภายในเนี่ยโห สุดยอดสุดยอด น่าสบายเลยนะสบายมากเลยวันนี้ ร้อนร้อน
ตัวนี้ก็ฟรีดาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ
คนค้ำหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
เช็คเครดิตไหม
ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาค่ะพี่
อื
จ้ะให้แต่ว่าเราไม่ได้ไปเคยค้ำ
ม อืม
หรือเคยมีประวัติเสียของทางคูโบต้าลิสซิ่งของเรานะคะ
ครับ
จ้ะสามารถออกได้เลยไม่จำเป็นว่าต้องมี เป็นข้าราชการหรืออะไรเนี่ยค่ะบุคคลธรรมดาทั่วไปใช้
อืม
คนค้ำได้เลย
สามารถ ออกได้เลยนะครับผม
จ้ะใช่ค่ะพี่ จ้ะ
นี่ครับเริ่มขยับเข้ามา
ค่ะ
เริ่ม
จะใหญ่ไปเรื่อยๆ
<laughs> ใหญ่ไปเรื่อยๆครับผม
<laughs>
อ้าวรุ่นนี้ก็น่าสนใจครับผม
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น M62 นะคะ
ครับ
ค่ะตัวนี้ถามว่าใช้ได้ทั้งงานนาและก็งานไร่
อืม
ซึ่งลูกค้ากำลังที่ฮิตที่สุด
ใช่
นะคะตัวนี้
หลายคนนี่ก็อยากได้นะครับผมรุ่นนี้เพราะว่าเขามีเกียร์รุ่นใหม่เข้ามาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ค่ะ
เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle
จ้ะ
นะครับ ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยแล้วก็ไม่ต้องเหยียบหยุดรถอีก
ถูกค่ะ
โอ้โหรุ่นนี้ เหมาะมากครับผมใครที่นำไปใช้ในไร่ในนาก็ได้เนาะ
ถูกค่ะ
โอ้โหแล้วก็น้ำหนักก็ไม่หนักด้วย
ไม่หนักค่ะสามารถลงงานนาได้ดีเลย
เบา ลงงานนาได้ด้วยนะครับผมตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคาค่าตัวของเขา อยู่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะตัวนี้ก็ราคาถ้ารวมอุปกรณ์3ชิ้นก็จะมีใบมีดด้านหน้านะคะ
ครับ
มีผานมีโรตารี่ตัวนี้ ถ้าเฉพาะตัวใบมีดเราอยู่ที่ 955,000เนาะแต่ถ้ารวมอุปกรณ์3ชิ้นก็อยู่ที่หลักล้าน90,000กว่าบาทนะคะตัวนี้
อืม ครับครับ 1,090,000 กว่าบาท
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะได้อุปกรณ์พร้อม
แล้ว โปร
โปรตอนนี้ฟรีดาวน์ได้เลย
โอ้
ค่ะทำได้นะคะขอคนพื้นที่และก็ลูกค้าเกรด
อืม
A ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่
ลูกค้าใหม่ฟรีดาวน์ไหม
ใช่ค่ะทำได้จ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวอยากจัดการให้
อยากได้จัง นะ
<chuckles>
เอาไป <laughs> อยากได้สักคันจังเลยเนี่ยโอ้ยฟรีดาวน์ครับทุกคน
เอาไปสักคันหนึ่งเนาะ ค่ะ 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 จ้ะ
ปีก่อนนู้นน่ะไม่มีนะฟรีดาวน์อ่ะ
ใช่ปีก่อนนู้นไม่มีแต่ปีนี้ทำได้
ปีนี้โปรฟรีดาวน์ฮะ
ค่ะโปรช่วยเยอะค่ะ
แต่ถ้าติดต่อมาหาสาวหยานี่
เซลล์หยาได้เลยค่ะได้เลย
จัดได้เลยนะ นอกจากคนสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วคนที่อื่นได้ไหม
คนที่อื่นอาจจะต้องขอใช้ นิดนึงค่ะเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เนาะพี่เนาะจ้ะถ้า
ก็ขอในคนพื้นที่ก่อน
ใช่ขอเป็นคนพื้นที่ก่อนแล้วกันค่ะตัวนี้
นะ ถ้าคน นอกจากสุรินทร์
ค่ะ
บุรีรัมย์ได้นะ
ได้ค่ะ
ถ้านอกนั้นก็
อาจจะต้องใช้นิดนึงค่อยคุยกันไปอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวหยาจัดการให้อีกทีหนึ่ง
คุยกัน มาคุยกัน โอ้เซลหยานี่ไม่ธรรมดานะเป็นผู้มีอิทธิพลนะในวงการ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะวงการคูโบต้าใช่ไหมคะ
คูโบต้าสุรินทร์ <laughs>
<chuckles>
อ่ะตัวนี้ก็ฝากกันด้วยครับผม M6240 SUH นะฮะตัวนี้เกียร์รุ่นใหม่แล้วนะเกียร์รุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ ใช่พี่ ตัวใหม่ค่ะตัวนี้
เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ
ค่ะ
ไถสบายนะครับ เอาสุดท้ายครับผมคันนี้
สุดท้ายพี่ใหญ่ก็อยู่ที่ M98 นะคะตัวนี้กำลังมาแรงในช่วงนี้เพราะว่าชาวไร่อ้อยกำลังที่จะได้ลงงานแล้วนะคะจ้ะเพราะว่าส่วนใหญ่
โอ้โห
ในกลุ่มของโรงงานน้ำตาลเขาจะเล่นเป็นรถใหญ่เลยเนาะ
อ๋อ
ถ้าเป็นพวกรุ่น L อะไรยังไม่เข้าร่วมตัวนี้จ้ะก็จะเล่นเป็น
ครับครับครับ
M เริ่มตั้งแต่ M 60 ขึ้นไปจนถึงใหญ่เลยค่ะจะร่วมกับของโรงงานน้ำตาลค่ะ
โอ้แต่ใหญ่จริง ครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle เหมือนกันนะครับเดินหน้าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ถอยหลังก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเกียร์เขา กี่ speed นะ
จะต้องศึกษาเพิ่มอีกที
เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ครับผมดูจากโฉมแล้วเขาก็ปรับขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมรุ่นใหม่ๆของคูโบต้านะครับ ก็โปรเป็นไงพี่
โปร ตัวนี้ก็ได้โปรพิเศษเหมือนกันค่ะขอแค่มีบัตรชาวไร่อ้อยนะคะ
อืม อืม
เราก็จ่ายงวดก็คือเมษาปี69เลย
อืม
เราทำอ้อยได้2ปีเราค่อยจ่ายงวด
ครับ
ค่ะ
อื
พิเศษมากๆค่ะตัวนี้
ม ครับ โอ้โห
ใช้ฟรี2ปีเลย
ไม่ต้องดาวน์ แล้วกรณีลูกค้าใหม่อ่ะ
กรณีลูกค้าใหม่ช่วงนี้ถามว่าถ้าคนในพื้นที่ก็อาจจะต้องใช้เงินนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าเรายังมี
อืม
ลูกค้าเกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นลูกค้าเก่าเราก็จะได้ส่วนลดเพิ่มและดอกเบี้ยก็พิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะ
อ๋อ ครับผมอ๋อ
ค่ะก็ไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็แค่โทรหาหยาเดี๋ยวหยาก็จะเช็คประวัติเช็คเกรดให้ลูกค้าเผื่อได้ส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม
อืม อืมครับ
ค่ะตัวนี้
นอกจากนี้เห็นว่าสามารถ
ค่ะ
นำสินค้าที่ใช้แล้วมา
return ได้
return ได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย
อืม
หยาไปที่ขออนุญาตแล้วกันเนาะที่บ้านกรวดมีลูกค้าใช้จอห์นเดีย
ครับครับ อืม ครับ
ซึ่งมันไม่เหมาะกับ
อืม
เขามองถึงอนาคตข้างหลังคือ ไม่ได้ตีตลาดเขาเนาะเขามองถึงการบริการข้างหลังเขาก็เลยว่าขอที่จะ
อืมอืม ครับครับ อืม
ใช้คูโบต้าเราดีกว่าการบริการหลังการขายโอเคกว่าเยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืมอ๋อครับผมก็
ค่ะตัวนี้ค่ะ
คือลูกค้าเลือกยังไงก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
จะเอารถต่างค่ายมาตี turn ของเราเรา
ได้หมดได้ทุกค่ายเลยค่ะยินดีค่ะ
ก็ได้เนาะ อ๋อ นี่ครับผมก็
ค่ะ
ตี turn ก็เห็นว่าให้ราคาสูงอยู่
ราคาสูงดันได้ค่ะ
ราคาสูงนะครับ
ค่ะพอ
อ่า
อันไหนที่พอช่วยอย่าช่วยได้หมดแล้วค่ะ
อืม ครับก็
ค่ะ
ต้องขอบคุณไปยัง แทรกเตอร์
เกษตรรุ่งเรือง
เกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอะไรนะ
บริษัทเกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์แอนด์คอมไบค์จำกัดค่ะ
แอนคอมไบจำกัดนะครับผมนะฮะก็ตอนนี้มีกี่สาขานะ
ค่ะ ในสุรินทร์เราก็จะมี ท่าตูม
อืม
สังขะ
อืม
สีขอแล้วก็สำนักงานใหญ่สุรินทร์นะคะจ้ะที่บุรีรัมย์เราก็จะมีที่บุรีรัมย์แล้วก็สาขานางรองค่ะ
ครับ อ๋อ อื
ค่ะ
ม ยังไงก็โทรมาหา
เผื่อ ค่ะ
อยากจะคุย
ยังไงหยาทั้งบุรีรัมย์ทั้งสุรินทร์เดี๋ยวหยาจัดการให้ได้หมดค่ะ
เออ ใครอยากจะคุยกับคนสวย
<laughs>
<laughs> คนสวยนะฮะ
ค่ะ
ก็โทรมากริงกรางกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ฝากเครดิตให้เสี่ยนุ้ยด้วยก็แล้วกัน <laughs> ใครโทรมาก็ว่าติดต่อผ่านเสี่ยนุ้ยขอราคาพิเศษหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ยังไงก็แจ้งว่าติดต่อกับเซียนนุ้ยได้ยินมาก็ทักมาหาหยาได้เลยเดี๋ยวหยาจัดการให้
เอ อจะได้คุยราคาพิเศษให้นะครับผมก็
ค่ะ
ประมาณนี้ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่ว่าเราไม่นำมาโชว์
มีค่ะ ไม่ได้มาโชว์เยอะค่ะเพราะว่ามี108มีถึง 135 อีก
อืมครับผมก็ อ่า โปรไหมโปรไหม
แต่ละรุ่นก็จะมีโปรโมชั่นใช่ค่ะพี่ค่ะค่ะ
โปรของเขาเนาะ อื มก็จะไล่ไปเนาะครับอืม
ค่ะ
เอายังไงพี่หยาอยากจะฝากอะไรกับพี่ๆน้องๆชาว
ค่ะยาก็ไม่มีอะไรเยอะแค่ว่าสนใจคูโบต้าก็ทักมาหายาได้เลยนะคะหรือแค่เพื่อนบ้านเพื่อนสนิทหรือคนในหมู่บ้านสนใจทักมาได้เลยเดี๋ยวยาจัดทำค่าแนะนำให้นะคะยังไงก็ฝากแค่
อืม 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 มีค่าแนะนำด้วย
ใช่ค่ะยังไงยาฝากแค่เบอร์โทรไว้ค่านำพาให้แต่ว่าเฮ้ยรู้จักว่าญาติคนนี้สนใจอยากจะดูคูโบต้าก็โทรมาหายาเลย
อ๋อ ค่านำพาโอ้ อืม โอเค
ยาปิดได้เดี๋ยวยาจัดการค่าแนะนำให้ทุกเคสเลยค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ
นะครับ ฝาก
09356359 6942 ติดต่อหยาโดยตรงได้เลยค่ะ
ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์
ค่ะไลน์อยากจะใช้เป็น ID นะคะก็จะค่อนข้างจะ นั่นนิดหนึ่งก็จะเป็น NANTIWAT 2523 ค่ะ
อ๋อถ้าไลน์ไม่ได้อะไรยังไงโทรมาดีกว่า
โทรมาดีกว่าเดี๋ยวหยาจัดการเลย
<laughs> โทรมาดีกว่านะ
ค่ะโทรมาดีกว่า
เอาละครับก็ เอามาให้ชมกันนะครับผมนี่
ค่ะ
กับการโชว์รถของทาง คูโบต้าสุรินทร์นะฮะ เข้าใจกันง่ายๆเนาะ
ค่ะ
นี่ครับหลายรุ่นหลาย คันนะครับผมที่นำมาโชว์กันนะครับ ก็ต้องขอบคุณไปยัง เซลล์หยาด้วยครับผมเซลล์หยานะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
นะหวังว่า เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคูโบต้านะครับ
ค่ะ
นะฮะก็รุ่นไหนก็เลือกเอาครับผมตามลักษณะหน้างานที่เราจะใช้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมเอาคลิปนี้ก็ต้องลา FC ไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ